สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ พาชม ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ หรือคุ้มบ้านคุ้มเรือนค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม สั่งหัวมาคุ้มค่าจริงๆค่ะคุณผู้ชม3หัว200 บาทค่ะเนี่ยค่ะ กว่าเขาจะแตกยอดออกมาแบบนี้ใช้เวลานานมาก จนคิดว่าเขาจะไม่ขึ้นให้เราซะแล้วพอขึ้นมาคุ้มมากๆค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะคุ้มมากๆเนี่ยค่ะ หัวของเขาคล้ายหัวหอมค่ะเนี่ยค่ะ ป้าบัวได้ทำคลิปไว้ หลายคลิปละพาชมเฉียดไปเฉียดมาด้วยแล้วก็ ตั้งใจทำคลิปด้วยก็มีค่ะวันนี้ก็เลยพามาอัปเดตความงามของเขาค่ะเนี่ยค่ะ ป้าบัวปลูกใส่กระถาง ใหญ่เนาะเป็นกระถางมังกรดินแล้วก็ผสมดีเนาะเนี่ยค่ะเขามีสารอาหารกินดีใบเขาก็จะใหญ่แบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ใบใหญ่สวยงามมากๆค่ะเนี่ยค่ะ ยอดใหม่ของเขาก็ออกมาแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสวยงามค่ะ พาอัปเดตเรื่อยๆแบบนี้ล่ะค่ะเรามาคอยลุ้นกันว่าเราจะได้ชื่นชมดอกของเขาไหมค่ะเขามีดอกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาคอย ว่าเราจะได้ชื่นชมดอกของเขาไหมค่ะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน นี่ค่ะอีกหนึ่งกระถางค่ะเนี่ยค่ะอันนี้3ใบเขียวสดใสสวยงามมากๆชื่นใจมากๆเลยค่ะ พอหันมาปลูก ต้นไม้กลุ่มนี้แล้วเขาสวยเขียวชื่นอกชื่นใจค่ะเนี่ยค่ะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเนาะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆ3เง่า200 3หัวค่ะไม่ใช่เง่าเขาเป็นหัวเหมือนหัวหอมค่ะคุณผู้ชมคล้ายๆหัวหอม อันนี้2ต้นนี่300 บาทนะคะซื้อเป็นต้นมาค่ะมาปลูกแบบนี้นะคะ อันนี้3หัวค่ะ3หัว200 บาท เขาเป็นหัวค่อนข้างจะใหญ่ พอเขามีใบออกมาก็สวยค่ะสวยงามค่ะ คุ้มค่าค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจไม้กลุ่มนี้ก็หามาเลี้ยงดูนะคะ แล้วก็ผสมดินดีๆ ปลูกกระถางใหญ่ๆเขาแล้วเราก็จะได้ใบของเขาใหญ่ ๆ แบบนี้ไว้ชื่นชมค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พาชมต้น ไม้มงคลค่ะ คุ้มบ้านคุ้มเรือนหรือนางหรือกวักนางกวักเนาะ เอ้ยไม่ใช่ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน คุ้มบ้านคุ้มเรือน พูดผิด จำสับสนละ ปลูกเยอะจัด ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนชินโชตแฟมิลี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ